วันนี้ตื่นเต้นครับ ได้มานั่งอยู่ในสตูดิโอของ Vintage Studio นะครับ ซึ่งก็ได้ยินชื่อเสียงมานานมากเลยในวงการของห้องอัดเสียง แต่ไม่เคยมีโอกาสได้เข้ามาวันนี้เป็นโอกาสดีมาก วันนี้ได้มาเห็นเครื่องมือต่างๆ ที่ค่อนข้างอลังการ แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าง PMC อย่างเงี้ย ซึ่งปกติที่ทำงานมาก็แทบไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก มี Neumann อยู่ข้างในซึ่งเป็นครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี หนึ่งสี่เก้า ว้าตัวเริ่มเทิมเลยครับ ปกติของพี่เองก็คือเป็นคนชอบน้ำเสียงของ Neumann อยู่แล้ว ในรุ่นเก่าๆที่เราใช้กันมา ความอุ่น ความอิ่ม ความคมชัด ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่มาตรฐานโลก ก็ตื่นเต้นนะได้มาเจอน้องๆทุกคนด้วย แล้วก็ได้มาเห็นของที่อยู่ใน shelf ในตู้ด้วยนะ เห็นแล้วก็น้ำลายไหล <laughs> มีหลายๆตัวสำหรับคนที่ชอบสตูดิโอในห้องอัดเสียงนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้แวะมาเยี่ยมแล้วก็ได้มาทำงานกับน้องๆนิดนึงวันนี้ซึ่งได้มาช่วยดูร้องให้กับพี่ยุยี่นะครับ นิดนึงในเพลงเพลงหนังสั้นประกอบหนังสั้น ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะ ขอบคุณน้องๆทุกคนทีมงานทุกคนที่นี่นะครับ น่ารักมากทุกคนครับ